หนึ่งใน สาม กิจกรรมที่ใหญ่ที่สุดประจำปีของเกม Pokemon Go มาแล้ว โดยกิจกรรม Unova Tour นะครับ หรือว่ากิจกรรมรวม Gen ห้า จัดที่ไต้หวันนะครับ วันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสาม กุมภาพันธ์แล้วก็จัดที่ลอสแองเจลิสนะครับ วันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสาม กุมภาพันธ์สำหรับรอบที่เปิดให้ทุกคนเล่นได้ทั่วโลกจะมาในวันที่ หนึ่งถึงสอง มีนานะครับ ไฮไลท์ประจำกิจกรรมนี้นะครับ ก็จะมี Battle Pass นะครับ ซึ่งข้อมูล Battle Pass มีคลิปแยกไว้ให้แล้วนะครับ สามารถย้อนไปดูรายละเอียดได้ในคลิปนั้นนะ แล้วก็จะมีการเปิดตัว Black กับ White Kyurem นะครับ มีงานวิจัยที่แจก Shiny Meloetta ซึ่งต้องจ่ายตังค์นะครับ เปิดตัว Shiny Deerling นะครับ หรือว่าน้องกวางตามฤดูนะครับ ซึ่งมีสี่ร่างนะครับตามฤดูเลย ธีมกิจกรรมนี้จะเป็นการแบ่งฤดูนะครับตามร่างของ Deerling นะครับ แล้วก็โปเกมอนที่ปกติไม่เกิดในไทยจะมาเกิดในไข่ให้จับกันนะครับสำหรับโปเกมอนป่านะครับจะมีทั้งหมด สี่ กลุ่มนะครับ โดย สี่ กลุ่มนี้จะสลับกันเกิดนะครับสำหรับตารางการเกิดของกลุ่มโปเกมอนนะครับ กลุ่มหน้าหนาวนะครับจะเกิด สิบโมงถึง สิบเอ็ดโมง หลังจากนั้นตามมาด้วยฤดูใบไม้ผลินะครับ เกิดตอน สิบเอ็ดโมงถึงเที่ยง แล้วก็หน้าร้อนนะครับเกิดตอนเที่ยงถึงบ่ายโมง แล้วก็ใบไม้ร่วงนะครับเกิดตอนบ่ายโมงถึงบ่ายสอง โดยเมื่อจบ สี่ ฤดูนะครับก็จะนับเป็น หนึ่ง เซต แล้วก็จะมาเกิดอีกเซตหนึ่งนะครับทำให้ หนึ่ง วันจะเกิดทั้งหมด สอง เซตนะครับ แล้วก็ทั้ง สอง วันเกิดเหมือนกันครับ เริ่มกันที่ฤดูหนาวนะครับ หรือว่าชั่วโมงแรกของกิจกรรม โปเกมอนฤดูใบไม้ผลิก็ตามนี้เลยครับ โปเกมอนฤดูร้อนก็ตามนี้เลยครับ โปเกมอนฤดูใบไม้ร่วงก็ตามนี้เลยครับ แล้วก็จะมีปิกาจู สี่ ตัวที่เกิดในทุกฤดูนะครับ เริ่มกันที่ฤดูหนาวนะครับ ตัวที่แนะนำจะเป็นล็อกเกนโลล่าครับ แปลงร่างไปเป็นกิกาลิส ตี raid ธาตุหินอันดับ สิบสาม นะครับ ด้วยท่า Smackdown แล้วก็ Meteor Beam ดริลเบอร์ครับ แปลงร่างไปเป็น Excadrill ตี raid ธาตุเหล็กอันดับ สิบเอ็ด นะครับ ด้วยท่า Metal Claw แล้วก็ Iron Head ออชวอตครับ แปลงร่างไปเป็นซามูรอต ตัวนี้เอาไปเล่น Great League ได้ครับ ด้วยท่าเร็ว Fury Cutter ท่าชาร์จ Hydro Cannon แล้วก็ Mega Horn สำหรับชั่วโมงใบไม้ผลินะครับสนีวี่ครับ แปลงร่างไปเป็นเซอร์พีเลีย เอาไปเล่น Great League ครับ ด้วยท่า Vine Whip ท่าชาร์จ Frenzy Plant แล้วก็ Aerial Ace Timburr นะครับ แปลงร่างไปเป็น Conkeldurr ตี raid ท่าต่อสู้อันดับ สิบสาม ด้วยท่าเคาน์เตอร์แล้วก็ Dynamic Punch ครับออดิโนครับ ตัวนี้แนะนำให้จับเพราะให้ Dust เยอะครับ สองพันหนึ่ง แล้วก็หา ไอ วี ดีๆไว้ด้วยครับ อนาคตมีร่าง Mega ฟูลกัสครับ ตัวนี้แนะนำให้จับเพราะว่าให้ Dust เยอะครับ ตัวละ ห้าร้อย ต่อมาชั่วโมงฤดูร้อนนะครับ Trapinch ครับ แนะนำให้จับเพราะตัวนี้ให้ Stardust เจ็ดร้อยห้าสิบ ครับ แล้วก็หา candy ไว้เยอะๆครับ เพราะว่าในอนาคตตัวนี้มีร่างกิกาแม็กครับ ต้องตุน candy ไว้อีมอลกาครับ ตัวนี้ไม่ต้องแปลงร่างครับ เอาไปเล่น Great League ได้ด้วยท่าเร็ว Thunder Shock ท่าชาร์จ Acrobatic แล้วก็ Discharge Stunfisk ครับ ตัวนี้ไม่ต้องแปลงร่างครับ เอาไปเล่น Great League กับ Ultra League ได้ด้วยท่าเร็ว Thunder Shock ท่าชาร์จ Mud Bomb แล้วก็ Discharge ชั่วโมงสุดท้ายชั่วโมงฤดูใบไม้ผลินะครับ แนะนำเป็นลิดวิกครับ แปลงร่างไปเป็นแชนเดเลียตี raid ธาตุผีอันดับ สิบ ครับ ด้วยท่า Hex แล้วก็ Shadow Ball Golett ครับ แปลงร่างไปเป็นโกเลิร์กเอาไปเล่น Great League กับ Ultra League ได้ด้วยท่าเร็ว Mud Slap ท่าชาร์จ Shadow Punch แล้วก็ Dynamic Punch ไดโน่ครับ แปลงร่างไปเป็นไฮเดรกอน ตี raid ธาตุมืดอันดับ ห้า ครับ ด้วยท่าเร็ว Bite ท่าชาร์จ Brutal Swing สำหรับโปเกมอนจากไข่ สอง โลก็ตามนี้เลยครับ โปเกมอนจากไข่ ห้า โลก็ตามนี้เลยครับ แนะนำให้หา สอง ตัวนี้นะครับ เพราะว่าปกติไม่เกิดในไทยสำหรับไข่ สิบ โลก็ตามนี้เลยครับ สาม ตัวบนไม่เกิดในไทยนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าจะหาเพื่อเติม deck ให้เต็มต้องหาจากไข่ สิบ โลครับ โปเกมอนจากเครื่องหอมให้อันโน ห้า ตัวนะครับเป็นคำว่ายูโนวาครับสำหรับไข่บอสนะครับไข่หนึ่งดาวให้ปิกาจูสี่ร่างครับไข่สามดาวให้ตัวนี้ครับแล้วก็สำหรับไข่ห้าดาวนะครับชั่วโมงแรกนะครับเกิดเป็นแบ็คคิวเลมกับเลชิแรมนะครับชั่วโมงที่สองนะครับเกิดเป็นเซ็กคอมกับไวท์คิวเลมครับหลังจากนั้นมันก็จะเกิดสลับสลับกันทุกชั่วโมงนะครับโดยเริ่มจากเลชิแรมกับแบ็คคิวเลมสลับเป็นเซ็กคอมกับไวท์คิวเลมแล้วก็จะเกิดสลับสลับทั้งวันครับทั้งสองวันงานวิจัยจากสาวให้โปเกมอนตามนี้ครับโบนัสกิจกรรมนะครับตอน สิบโมงถึงหกโมงระยะฟักไข่เหลือครึ่งเดียวครับแล้วก็โบนัสที่มาในวันที่หนึ่งกับสองทั้งวันนะครับตั้งแต่เที่ยงคืนไม่จำกัดการตี raid นะครับทั้งสองวัน trade พิเศษได้หกครั้งครับแล้วก็ trade ใช้ Stardust ลดลงครึ่งหนึ่งครับสำหรับข้อมูลแบ็กกับไวท์คิวเลมเดี๋ยวมีคลิปแยกอีกทีนะครับก็กิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมที่เกมตั้งใจให้ผู้เล่นได้จับโปเกมอน Gen ห้า ทุกตัวนะครับเพราะฉะนั้นถ้าใครหาตัวไหนอยู่ที่อยู่ใน Gen ห้า ก็สามารถหาได้ในกิจกรรมนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ